พ่อโทนตื่นพ่อ ทุกคนคะ ไม่ทราบว่ายังจำ ลุงพิการขาขาดที่ จังหวัดสงขลาได้ไหมคะ ที่ว่าอ้อยเอาน้องหมาไปให้ลุงช่วยเลี้ยงให้ทั้งหมด3ตัวค่ะ ตอนแรกเอาไป2 ตอนหลังเอาไปอีก1ตัว แล้วทีนี้ ก็กลายเป็น3ตัว ลุงที่ว่าพิการขาขาดข้างนึงอะค่ะ ที่บ้านแกอยู่ริมทะเลที่อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาค่ะ ที่อ้อยเคยลงขอรับบริจาคอาหารน้องหมาน้องแมวไปให้ลุงอะค่ะ หลายๆท่านคงพอจะจำลุงได้ใช่ไหมคะ อย่ากัดมันขาด มันขาด ทำใจอะไรนี่กัดมดเลย แล้วทีนี้แบบช่วงหลังนี่ประมาณสัก3เดือน4เดือนได้แล้วมั้งอ้อยไม่ได้ไปเยี่ยมลุงเลยค่ะ แต่อ้อยส่งอาหารไปให้นะคะ ส่งอาหารไปให้เด็กๆ แล้ววันนี้มีโอกาสได้โทรคุยกับลุง ก็เลยถามสารทุกข์สุขดิบ ปรากฏว่าบ้านลุงตอนนี้ฝนตกหนักเลยค่ะ เมื่อตอนเย็นที่คุยกันลุงส่งวิดีโอมาให้อ้อยดูนะคะ ฝนตกหนักมากแล้วน้ำเจิ่งนองบริเวณ รอบบ้านแก อันนั้นก็ยังไม่หนักเท่ากับว่า ถ้าหลายๆท่านยังพอจำได้นะคะ บ้านที่ลุงอยู่มันจะเป็นขนำอันน้อยเนาะ แล้วประตูหน้าต่างมันก็ไม่มีไง ประตูก็ไม่มี แล้วเขาเรียกอะไรอะ ตรงเขาเรียกเชิงชายไหม ตรงช่องว่างระหว่าง ฝาบ้าน ฝากระต๊อบ กับหลังคาค่ะ มันมีช่องว่างอยู่ แล้วทีนี้ฝนนั้นมันสาดเข้ามา พอฝนตกหนักฝนมันสาด กลายเป็นว่าเปียกหมดเลย ทั้งแมวทั้งลุง เพราะว่านอนกันอยู่บนนั้นไง ทั้งคนทั้งแมวก็นอนอยู่บนขนำลายนั่นแหละค่ะ กลายเป็นว่าเปียกไปหมดเลย เปียกมอกแมกเลยนี่ แล้ว ลุงแกพิการทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ คือ ถ้าแกร่างกายสมบูรณ์น่ะ เรื่องแบบนี้ผู้ชายเขาไม่ใช่ปัญหาเลยก็ทำได้ แต่นี่ลุงแกมีขาข้างเดียวเนาะ แกก็ไม่สะดวกที่จะซ่อมแซมอะค่ะ แล้วเงินก็ไม่มี ก็คือแกไม่ได้ทำงานอะไรเนาะ แกก็ อาศัยอยู่กับเบี้ย คนพิการ เบี้ยคนแก่ แล้วก็อาศัยไปกินข้าวบ้านแม่ ลุงอะก็อายุ60ต้นๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแม่แกก็จะอายุเท่าไหร่ <laughs> ก็แกไปอาศัยกินข้าวบ้านแม่นะคะ บ้านแม่แกอะ ก็แกไม่มีรายได้จากไหนไง แกมีอยู่อย่างนึงก็คือหัวใจที่มีความเมตตา กับเด็กๆ แล้วแมวที่แกเลี้ยงไว้ก็ไม่ได้แมวดั้งเดิมของแกหรอกค่ะ ก็เป็นแมวที่แกไปเจอที่เขาเอามาทิ้งบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนั่นแหละค่ะ แกก็ช่วยเอาไว้ตามสภาพตามกำลังที่แกจะทำได้นะคะ แล้วทีนี้ก็แบบคุยกัน แกก็ส่งรูปส่งวิดีโอนู่นนี่นั่นมาให้อ้อยดูเมื่อตอนหัวค่ำเนาะ อ้อยก็เลยลงวิดีโอที่แกส่งมาให้ลงไปใน Shorts นะคะ เพราะมันไม่ถึง1นาทีมันก็จะกลายเป็น Shorts อะค่ะ ถ้าทุกคนจะดูเข้าไปดูใน Shorts ที่ช่องอ้อยได้นะคะ ก็จะเห็นว่าบ้านลุงฝนตกหนักขนาดไหน แล้วทีนี้ตอนนี้สิ่งที่อ้อยต้องการไปให้ลุงก็คืออ้อยตั้งใจจะไปเยี่ยมลุงนะคะ อาจจะเป็นวันสองวันนี้ค่ะ ให้อ้อยเสร็จเรื่องกรงเจ้าโชคดีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอ้อยจะไปเยี่ยมลุง แล้วจะเอาอาหารไปให้เด็กๆด้วย รวมทั้งอาหารเปียกของน้องแมวด้วย เพราะมีแมวเด็กด้วยตอนนี้ มีแมว เขาเรียกอะไรมิ้วน้อยเนาะ มีมิ้วน้อยอยู่ด้วย ตอนนี้อ้อยอยากได้อาหารเม็ดสักของน้องหมาสัก20กิโล อาหารเม็ดของน้องแมวสัก20กิโล แล้วก็อาหารเปียกของลูกแมว ไปให้ลุงพิการที่สงขลาค่ะ ซึ่งถ้าหลายๆท่านที่ติดตามอยู่ก็คงจะเคยเห็นคลิปที่อ้อย ไปบ้านลุงอยู่ 2-3 คลิปนะคะ ที่อ้อยลงให้ดูน่ะ คงจะจำกันได้นะคะ อ้อยก็เลย ถ้าเกิดว่าท่านใดจะส่งอาหารหรือมอบอาหาร ให้กับลุง อ้อยจะกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ คือ อ้อยต้องการที่จะไปเยี่ยมลุงนะคะ แล้วก็จะให้แฟนอะไปทำ เขาเรียกอะไรอะ ไปทำไอ้นั่นแหละที่มันรั่วที่บ้านลุงอะที่ฝนสาดเข้ามาค่ะ เพราะช่วงนี้มันยังมีฝนไง แล้ว คือฝนสาดอะจะนอนกันยังไงจะอยู่ยังไงอะ ก็เลยว่าจะให้แฟนอ้อยน่ะไปทำให้แก แกจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างเขา เพราะแกก็ไม่มีเงินอยู่แล้ว ถึงแฟนอ้อยมันเป็นช่างอยู่แล้วไง ก็เลยว่าตั้งใจที่จะไปทำให้แกอะค่ะ แล้วก็จะเอาอาหารไปมอบให้แกด้วย ก็ตั้งใจว่า จะซื้อข้าวสารไปให้ลุงด้วย รวมทั้งพวกของแห้ง พวกน้ำมันอะไรแบบนี้ค่ะ เท่าที่แบบว่าเราพอจะช่วยแกได้อะนะคะ อ้อยก็ช่วยมาก อ้อยก็ไม่ได้ อ้อยก็แบบ รวยล้นเหลืออย่างที่ทุกคนทราบ อ้อยก็ช่วย ได้ตามกำลังที่อ้อยพอจะหยิบยื่นให้ได้อะนะคะ แต่สิ่งที่อ้อย จะขอความอนุเคราะห์จากทุกท่าน ก็ในเรื่องของอาหารน้องหมากับน้องแมว ขอเป็นอาหารแมว 20 กิโล อาหารหมา 20 กิโลนะคะ แล้วก็อาหารแมวเด็กนะคะ ที่จะไปมอบให้กับลุง แกชื่อลุงสอดค่ะ ไปมอบให้กับลุงสอด หรือว่าลุงพิการที่สงขลานะคะทุกคน เดี๋ยวอ้อยจะลงรายละเอียดอีกทีนึงในทางชุมชนนะคะ จะลงรูปภาพอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวทุกคนเข้าไปชมรายละเอียดในชุมชนได้อีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็จะ มาบอกกล่าวกันก่อนเนาะ ส่วนในเรื่องกรงของน้องโชคดี ก็น่าจะวันสองวันนะคะ จะเสร็จ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนชมนะคะ ว่ากรงของน้องโชคดีจะออกมาเป็นแบบไหน ก็กราบขอบพระคุณทุกความเมตตา ทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจให้อ้อย เมตตาเด็กๆ เนี่ยตั้งอะไรได้นี่ ตั้งอะไรได้นี่ มึงกัน ไปยันนี่เหรอไหม บอกว่าไปฉีดโบท็อกซ์ก่อน ย่อนไปแล้วนะ เห็นไหม เกิดมาถึงแก่เลย มึงเห็นไหม ไปฉีดไอ้นั่นกัน เติมอะไรแล้วเขาเรียกอะ ฟิลเลอร์เหรอ ฮะ ไข่เค็ม แล้วมึงแม่เดียวกัน แล้วใส่กูตัวนึงที่ย่อนตัวนึงไม่ย่อน ฮะ ดูมันร้ายแต่นั้นขนาดมันพิการนะ ก็ขอความอนุเคราะห์เรื่องอาหารให้กับน้องแมวน้องหมาที่บ้านลุงสอดบ้านลุงพิการที่สงขลาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดอ้อยได้ของมาแล้วอ้อยพร้อมเดินทาง เดี๋ยวอ้อยจะอัปเดตให้ทุกคนชมนะคะ ว่าสภาพบ้านลุงไม่ใช่บ้านขนำลุง มันเป็นยังไงเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพราะว่าอ้อยก็ไม่ดูมัน อ้อยก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเด็กๆประมาณ 3-4 เดือนแล้ว ได้แต่ส่งอาหารไปให้เนาะ ก็กราบขอบพระคุณทุกคนล่วงหน้า แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆความช่วยเหลือในทุกๆเรื่องในทุกๆเคสนะคะ นึกว่าจะตกแต่ที่สตูลนะ สงขลาก็ไม่เหลือ ดูมัน